สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาแอบดูนกเป็ดเล่นน้ำนะจ้า นกเป็ดเล่นน้ำอยู่หลังบ้านนี่จ้า แต่จับบ่ได้ดอกเด้อ มันบินเด้อ ฝนมันตกเนาะ โอ้ย นกมันก็เพลินค่ะ มีความสุขเด้อค่ะ นกเป็ดนะคะ แต่ก่อนนี้มันตัวน้อยนะคะเพื่อนๆจ้า แต่นี้มันตัวใหญ่แล้วนะจ๊ะ เห็นบ่ มีความสุขละเขานะ โอ้ กี่โตนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโต เจ็ดโต คิดว่าแปดโตบ่นั่นน่ะ แปดโตละมั้งน่ะ เพลินเลยค่ะ มีความสุขได้ฝนตกนิดๆนะ โอ้ เขาชอบเลยเนาะ นกเป็ดพวกนี้มันชอบฝนเนาะ โอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มีความสุขดีขนาดเลยค่ะพี่น้องจ๋า แอบดูนะคะ แอบดูนกเป็ดนะคะ ประมาณแปดโตค่ะพี่น้อง แหม มีความสุขแท้ๆเลยพุ่นน่ะ แต่ก่อนบ่มีน้ำมันก็ไปฝั่งอื่นนะ น้ำแห้งมันบ่ มันก็หนีไปทางอื่น ทีนี้น้ำมามันก็มาแหล่งเก่าเด้อค่ะพี่น้องจ๋า มันมาอยู่แหล่งเก่ามันนี่นะ เป็นกระจุ่มกระจุ่มเลยนะ ฝนก็ตกเด้อค่ะ เชียงรายฝนตกเด้อจ้า บรรยากาศยามบ่ายๆเด้อ ฝนตกพร้อมเด้อเนี่ยพี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะ มาแอบเบิ่งนกเป็ดน่ะ มันเล่นน้ำมีความสุขเด้อค่ะเพื่อนๆจ้า เห็นไหม เดี๋ยวนี้มาแอบดูนกเป็ดนะคะ โตกำลังพอดีพอดีเลยนะ <laughs> โต โตมันกำลังพอดีเลย เห็นบ่ โตมันกำลังพอดีพอดีเลยค่ะพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ มีความสุขเนาะ เบิ่งนี่ อืม มันชอบได้ฝนตกพร้อมเนาะ โอ้ มันคักเนาะ ตกนิดๆได้ฝนเด้อ มันมีความสุขแท้ๆเลย โอ้ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ มีความสุขเขาละ เพิบๆๆๆเลยนะ โอ้ย เห็นบ่ มีความสุข โอ้ กับผีปือ ผี ผีปีก เพิบๆๆๆๆเลยนั่นน่ะ โอ้ มีความสุขแท้ๆเนาะ ฝนตกพร้อม โอ้ ตุ๊ดๆๆๆๆๆ โอ้ มีความสุข มีความสุข บ่มีใครมารบกวนมันก็ดีเนาะ แบบธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้อง หลังบ้านนี่น้ำมันเพิ่งมาเด้อ เพราะว่าฝนมันตกหลาย มันลงมาจากภูเขาพู้นแหล้วพู้นน่ะ ภูเขาไกลๆพู้นน่ะพี่น้อง อืม มันเต็มแล้ว ทีนี้ต่อไปก็สิยังไงอะ มันจะมีปลาบ่ล่ะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะปลาหมดแล้วอะ แต่มันก็สิมีอีกแล้ววะ แม่นบ่ มันก็มาแบบธรรมชาติมันนั่นแหละ นั่นๆๆ โอ้ มีความสุข มันยืน ยืนกิ่งไม้ได้น่ะเนาะ มันก็เพิบๆๆๆเนาะพี่น้อง มีความสุขด้วยนะ เออ บินดัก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 ถ้ามันเห็นคนมันบินปิ้วเลยนะนกเป็ดนี่เนาะ โอ้มันเห็นคนบ่ได้เด้อพี่น้องมันบินชึบเลยล่ะ มันมีความสุขพอละโอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เพราะมันมันยืนหลังหมู่มันบ่ นะ มันยืนหลังเพื่อนมันได้เนาะ มันยืนหลังเพื่อนมันได้เนาะ มันถึงปึ๊บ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 ได้เนาะฝนตกแล้วค่ะพี่น้อง มีความสุขนะนกเป็ดเนาะ มีอยู่แปดตัวนะคะพี่น้องจ้า มีความสุขหลายเพิ่นนะโอ้ยพุ่นน่ะ สว่างสักหน่อยอืม เนี่ยฝนตกมันก็ชอบแล้วนกเป็ดเนาะธรรมชาติของเขาเนาะ ธรรมชาติสร้างสรรค์เขามาแบบนี้เนาะ ธรรมชาติสร้างสรรค์เขามาแบบนี้นะ มันชอบมันวิ่งกันตึ๊ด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 มันบ่ไปไหนได้เนี่ย พอกลางคืนมันก็อยู่ อยู่ตรงซอก ซอกต้นไม้เด้อค่ะพี่น้องตามในในตามต้นไม้อะนะ เออโอ้มันมีความสุขดีขนาดได้พี่น้องเลย นะ ชอบฝนได้เพิ่นมีความสุขเลยนะ มีกบมีเขียดมันก็กินของมันไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> ธรรมชาติแท้ๆค่ะพี่น้องเอ้ยนะเห็นบ่ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ ฝนตกนะจ๊ะฝนตกนะจ๊ะ เชียงรายฝนตกจ้า โอเคนะคะพี่น้องชมบรรยากาศ นกเป็ดนกเป็ดเอ้ยบ่ได้มีความสุขขนาดเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ เห็นบ่ มันกระจุ่มมันทุกคนน่ะมันกระจุ่มอยู่ทางนึงเด้อเนี่ย โอเคนะคะฝนตกค่ะวันนี้ฝนตกนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ก็มาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างข้างหลังบ้านเนี่ย อืมผักบุ้งก็เต็มเต็มเนาะพี่น้องโอ้ยกินไม่ได้ดอกนะ ไม่ได้ลงไปเก็บหรอกเพราะน้ำมันลึกค่ะ มีผักบุ้งด้วยนะจ๊ะโอเคนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ฝนตกจ้าเชียงรายฝนตกนะจ๊ะ ตกแทบทุกมื้อแหละค่ะพี่น้องไม่ค่อยมีแดด วันนี้ก็เลยมาแอบเบิ่งนกเป็ดนะมีความสุขขนาดเล่นบ่นะโอ้ยแปดตัวนะคะ มีความสุขแท้ๆนะจ๊ะโอเคจ้า ธรรมชาติเนาะมันเป็นของธรรมชาติของเขาเนาะธรรมดาเนาะ เห็นบ่ ฝนตกนิดๆนะคะพี่น้องจ้า โอเคนะจ๊ะธรรมชาติของเขานะคะ อ่าฝนตกแท้ๆมื้อนี้ <laughs> แต่ตกบ่แห้งค่ะตกบ่แห้งบ่มีฟ้ามีฝนบ่มีบ่มีฟ้าเลยค่ะฟ้าบ่ฮ้องเลยจ้ะ ตกแบบธรรมชาติเฮานี่ล่ะเออตกนิดๆหน่อยๆ เลยมาแอบดูนกค่ะนกเป็ดนกเป็ดน้อยจ้า สวัสดีงามๆกันทุกคนนะจ๊ะโอเคนะจ๊ะ